ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมอนทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Mode กันด้วยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับก็จากเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับก็กราฟนะครับก็ยังไม่สามารถ ปรับตัวขึ้นมานะครับที่ราคา 0.0034 บาทนะครับก็ยังคงเป็นในส่วนของจุดกรอบการทำ sideway อยู่นะครับก็ในส่วนของราคานะครับก็ปัจจุบันนะครับเหรียญ Luna Classic ก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับตอนนี้ก็ยังขึ้นขึ้นลงๆนะครับอยู่ในกรอบของราคา 0.0029 บาทนะครับและในส่วนของราคา 0.0034 บาทนะครับซึ่งก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะครับในส่วนของราคาจุดนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับ แนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับและในส่วนของจุดแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับ ในส่วนของแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0050 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับ สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาลงนะครับ จุดนี้นะครับถ้าเกิดแนวโน้มกราฟนะครับสามารถปรับตัวขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ราคา 0.0034 บาทขึ้นมาได้นะครับก็ในส่วนของรูปแบบแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอให้กราฟนะครับปรับตัวขึ้นมานะครับในส่วนนี้นะครับก็สำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับก็จุดแนวต้านนะครับจุดที่1ก็จะอยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับจุดนี้ก็ยัง คงเป็นจุด แนวต้านที่กราฟจะปรับตัวขึ้นมานะครับในส่วนของแนวโน้มการวิ่งของกราฟจุดนี้นะครับครับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ก็จากที่เราเห็นนะครับ กราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมาเช็คที่ราคา 0.0028 บาทนะครับ ก็ประมาณ 2829 นะครับ ก็สำหรับจุดนี้นะครับ pattern แนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ก็จะปรับตัวลงมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 จุดนะครับ จุดที่1นะครับ กราฟนะครับจะปรับตัวลงมายังจุดราคานะครับ 0.0029 บาทนะครับหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีการทะลุยังแนวรับจุดนี้อีกนะครับ ในส่วนของจุดแนวรับต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับสุดท้ายนะครับ ที่เราได้อัปเดตกันทุกวันนะครับสำหรับในส่วนการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับ ในส่วนของจุดแนวรับนะครับ ก็สำหรับในส่วนของจุด pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับ กราฟก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับจุดนี้ก็ขอให้กราฟนะครับ ปรับตัวขึ้นมานะครับ ในส่วนของแนวต้านที่ราคา 0.034 บาทนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ผมก็มองว่าจากที่กราฟนะครับ ปรับตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับ จุดนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าราคานะครับก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวอย่างรุนแรงอีกครั้งนะครับ จุดนี้ก็ให้มองไว้นะครับว่ากราฟก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวลงอีกนะครับ จุดนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ วิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการลงทุนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังในการเทรดกันด้วยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของแนวโน้มของ Luna Classic นะครับสำหรับส่วนตัวก็วิเคราะห์ว่ากราฟก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวลงมายังจุด เส้นสีแดงนะครับ ที่ราคา 0.00290 บาทนะครับ อีกครั้งนะครับจากนั้นนะครับกราฟถึงจะอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาใหม่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ต้องมาติดตามลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าในส่วนของราคาของ Luna Classic นะครับ จะสามารถปรับตัวดันราคาขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ในส่วนของการวิ่งในกรอบการทำ sideway นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ถือว่าอาจจะมีแนวโน้มนะครับ ปรับตัวขึ้นไปในอีกไม่นานนะครับ ในส่วนนี้ก็มาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับเห็นถึงแนวโน้มของ Luna Classic นะครับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับและการวิ่งของกราฟนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับได้รับชมในส่วนของช่อง Crypto Moon นะครับมาตั้งแต่ที่เราได้เริ่มอัปเดตกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของการอัปเดตกราฟนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่อง Crypto Moon กันอยู่นะครับในส่วนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท้ายคลิปนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องคริปโตมนกันด้วยนะครับ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ